พ่อมาเกิดยอดแท้ๆของพวกตัวเองยืนหัวเราะโชคชะตาตัวเองสักพักเลยตรงนี้ ฟังเหตุผลก่อน กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยใครเนี่ย
เปิด vlog ให้หน่อยค่ะวันนี้
ครับ เปิด vlog กับ Mr. Everything นะครับ
อันนี้เป็นการซ้อมแบบ mega star
เป็นการซ้อมแบบเท่าที่เวลามี เท่าที่เวลามี
<laughs>
เท่าที่เวลาเรามีและเท่าที่เวลาเราทำได้ เราก็ทำได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปมั่วกันบ้านงาน
ครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นคิวที่2ของการซ้อมคอนเสิร์ต 4EVE แล้ว
Oh my god I'm so excited ขอโทษบิวกินนะครับ ถ้าพี่ทำเพลงนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไม่ดี แต่พี่จะพยายามทำให้มันเต็มที่ครับเพราะพี่มีเวลาซ้อม
ครับผม
5 นาทีจริงๆ ขอโทษทีครับ
<laughs> โอเคครับไปรอดูห้องซ้อมกันครับ
ได้เลยครับ บิวมาก่อนว่าเป็นพ่อบ้าน แล้วก็ตกใจแฟนคลับ สวัสดีครับ เหนื่อยไหมครับ สู้ฮะ
มันจะเริ่มต้นด้วยโอเวอร์เจอร์นะครับ มันจะมีโอเวอร์เจอร์หนึ่งอันก็อาจจะเป็นแบบแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พอสุดท้ายมันจะมาต่อที่เห็นพี่โอ๊ตเป็น silhouette ก่อน
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวขอนึกก่อนว่าจะยังไงเพราะมันคงเป็น silhouette ทั้งหมดหรือว่าจะเป็นพี่เลยอันนี้เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ เปิดตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็อินพไว้ตีว่าจริงๆแล้วอยากได้แบบ ได้เป็นผู้หญิงสมมติเนาะ อันนี้เล่นได้เลยนะพี่ ลองเดินไปเดินมา ตีว่าอันนี้ยังไม่เข้า ไปนี่ก่อนเลย อาจจะมานี่ก่อนก็ได้
โอเค
แล้ววิ่งสมมตินะครับ ลองดูแต่แรกที ตีว่าเป็นผู้หญิงร่างเล็ก เสียงเล็ก
ขอโทษไปที่เดินแมนนิดนึงครับผมเดียว แค่ตรงนี้ คนก็ขำไม่รู้จะขำยังไง ไม่รู้ว่าแถวนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างหรือเปล่า โอ้ย ขี้ก็ปวดขี้ก็ปวด
ปึ๊บมาแล้วเห็นบ้านปึ้งเลยเดี๋ยวมันจะมีดนตรีละ บ้าน รอดแล้วว่าไป
ถีบเข้าไปเลยถีบเข้าไปเลย
ยังครับรอดแล้วแต่คนดีก่อน
โอเคครับ
รอดแล้วแล้วมันจะเข้าไปเคาะประตู
โอเค
ปักปักปักกูก็เคาะตามปัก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 
เสร็จ บ้าน
บ้านทางนี้พี่บ้านทางนี้พี่บ้านทางนี้พี่
ซ้อมเลยนะ ซ้อมเลยสักพักเลยแล้วผมตอนนี้คือพอแบ็คเอาแล้วผม
จริงๆก็พี่กินแล้วเดี๋ยวพี่มานั่งรอตายได้เลย
โอเค พี่หมดน้อยจังวะ
คำนี้เลยครับพี่
ตายแล้วเหรอไม่ได้ตายได้เล่นแค่นี้เหรอ
ตอนท้าย
โอเค
อันไว้
ออสการ์นะเมื่อกี้ รอเลย ระเบิดซ้อมนานกว่าได้เล่นจริงอีกตอนนี้กูตายแล้วดิ
ไฮโฮไฮโฮ เราก็แค่7 คน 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 7 คน
ไปเร็วๆไปกัน
center แล้ว
괜찮아. 괜찮아.
พี่โอ๊ตเชิญครับพี่
กูหลับชัวร์ กูหลับชัวร์
หลับไปเลย
มาครับ
괜찮아.
ไม่ขี้โม
괜찮아.
หนุนเข้าไปเข้าไปเข้าไปดูเพื่อนเข้าไปดูเพื่อน
ตอนดิว ก็บอกว่าร้องเพลง หญิงก็แต่ง ฉันคือ ฟึบ
บอย เป็นไรอ่ะ หายใจไม่ออกโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาล
โอ๊ย จบตรงไหน ถ้าขัดแบบนี้จบตรงไหนหน่อยอ่ะหน่อยอ่ะ อย่าออมอย่าออม อย่าออม ฉันคือพ่อของพวกเธอพ่อบังเกิดเกล้าแท้ๆของพวกเธอเองเศษตังค์ตกท่อไป100,000พ่อยังไม่เก็บเลย หายอะไร บางอย่างไม่ต้องชง ปล่อยมันหาไปเถอะ ใช่ทำอะไรนักหนา
หนูรับคำขอโทษเป็น เงินสดเท่านั้น
You go girl.
คุณมีพัสดุตกค้าง
อาไอฮาอาเย่ อันนั้นมัน call center ดูล่าสุดสิลูก เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> พ่อบอกเลยว่านี่แค่เงินเริ่มต้นค่าแรกเข้าเท่านั้นรับไปเลยคนละ10 ล้าน
10 ล้านเลยเหรอพ่อ
ใช่ <laughs> และถ้ากลับไปอยู่บ้านกับพ่อพ่อสัญญาทุกคนจะได้เงินสด100 ล้านบาท
โอเคครับโอเค พี่ว่าพูดพร้อมกันดีกว่า แอปเปิลโอ้ยกูนึกว่าอะไร ตอนแรกไม่รู้อ๋อเปิดตัวคนดูหน่อยตอนอ่านโอ้อันแรกอันรอบก่อนหน้านี้ดี แล้วเปิดตัวคนดูหน่อย
เนี่ยมึงไม่ต้องรอ
สองรอบกลับบ้าน
ไม่ให้รอบเดียวเลย
ไอ้เหี้ย มึงก็อย่ามั่นใจกูเกินไป
ไม่รอบเดียวเลย
ไอ้เซฟไอ้สัตว์ เฮ้ยมีเนื้อเพลงป่ะทำไมต้องกูมี
แต่เดี๋ยวนะครับคุณผมเมื่อเช้าผมไปดูตารางงานประจำเดือนของคุณมานะครับในตารางงานคุณลงว่าคุณติดถ่ายหนังนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คุณหลอกลวงประชาชนอยู่นะ
ผมหลอกเลยผมตอนแรกน้องมันจะไม่ลงผมว่าน้องไม่ลงคือแม่งรู้แน่ลง
ไม่เว้นด้วย
หลอกไปก่อน ลงหลอกไปก่อน
ใส่อะไรไปก่อนใส่
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนให้คนมันรู้สึกว่าที่งานยุ่งจัง
หรือพี่อยากจบยังไง
ฉันขอเป็น Miss Everything ให้เธอไหมจบเธอพร้อมกันก็ได้นะ เราเอาลงกว่านี้เนี่ยนี่คีย์อะไรครับเอาลงสักหน่อยได้ปะ
คีย์สี่ครับ
เอาลงสักตอนหนึ่งได้ปะ
ได้ครับ
แล้วก็ลงหนึ่งไปเลย
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว
อันนี้ B flat เว้ยเอาขึ้น
เมื่อกี้กูร้องสองคีย์พร้อมกันได้นะรู้ไหมฉันชอบที่พี่เธอขนาดไหนนี่กูร้องสองคีย์ เคยเจอต้องร้องสองไมค์กูจะร้องสองคีย์สัตว์ผสมกันเฮ้ยแต่ดีนะดีนะตอนเล่นคอนเสิร์ตมึงอย่างนี้นะเดี๋ยวกูบอกยัง สัตว์เดี๋ยวเอาไหม ยัง เอาไหม ไอ้เหี้ยแล้วมึงรับมุกเลยยังแฮ่ ทำงานเว้ย
แม่รู้เลยรู้สึกผิดว่า
ไม่พี่กรณ์อยู่ด้วยถ้าพี่กรณ์ไม่อยู่กูรอบเดียวกูไปแล้วรอบเดียวกูไปแล้ว มึงก็อย่าไปรู้เยอะดิเซฟไอ้สัตว์ อยากดูแลแต่ที่รักของเธอมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น Miss Everything ให้ ถือว่าเราทำหน้าที่แล้วเอาจริงคนไม่เฮตอนนี้หรอกพี่คนเฮตอนแต่งหญิงคนเฮตอนแต่งหญิง อันนี้สบายแล้วอันนี้คนเห็นบ่อย ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับพี่กรณ์ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ อย่ามองพี่แล้วขำแบบนั้นสิคะ
ไม่
พี่
อ๋อมันจะติดนี่ใช่ไหม
เขินอยู่นะ
ต้องตัดไปเช็คแขนสั้น
เลยเปลี่ยนกันตรงนี้เลย
เลยค่ะ อย่าหนูไปแก้
ได้เลยไม่ติดหรือว่าให้พี่เตรียมเสื้อยีนข้างในแขนสั้นมาไหม
อ๋อได้นะคะเผื่อก็ได้
ก็ได้นะ เชิ้ตยีนอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ ที่รักอย่าหัวเราะพี่อย่างนั้นสิ
เปล่าน่ารัก
อย่าหัวเราะพี่อย่างนั้นสิลูก นี่ขนาด2 คนเองนะไอ้เหี้ยออกไปเป็นหมื่นนะ
พี่มาดูกระจกไหมคะ
เหี้ยไม่อยากดูเลยอ่ะ โอ้ยเยี่ยมมาก เจ๊หนูแม่ม เจ๊หนูแม่มสุดๆ
ไม่พี่อ๋อใช่ ใช่ คือลองรองเท้า
คัมมิ่งครับ
อุ้ยยังหล่อ
พูดเป็นเล่นไป
ไม่
อย่ามาฉีดยากันค่ะอย่าฉีดยาพี่แต่เช้า
เวลาเราดึงวิกออกอะ
ก็เซ็ตเอาไว้ผมที่สั้นอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
หนูสามารถ
เสร็จเลยได้ สบาย ตรงนี้สักพักเลยยืนหัวเราะโชคชะตาตัวเองสักพักเลยตรงนี้ เราก็ถือวิสาสะเขาเลยแล้วกันเนาะ ไปพวกเรา ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่
ออกไปจากบ้านพวกเราเดี๋ยวนี้
ใจเย็น ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกพวกเธอ
วันเกิด
ใช่วันเกิด จริงๆแล้วอ่ะฉันคือพ่อของพวกเธอ
ใครพ่อนะ
พ่อมึงนะพ่อมึงนะ ฉันเป็นคนตั้งชื่อพวกแกเองเธอ ไม่ ไม่มีหวังชื่อมึงขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนเธอคนสุดท้ายฮะอาฮโยฮเยเฮเอโฮโอเฮ วันหลังอย่าตั้งชื่อไอจีให้มันยากขนาดนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มองไปนะมองแบบ
ขำว่าท้องแข็งเลยใช่ไหมล่ะ ว้ายเสียดายของจริงเสียดายของจริง โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ฉะนั้นถูกแก กลับไปอยู่บ้านกับพ่อเถอะวันก่อนเพื่อนพ่อโทรมาเนี่ยบอกว่าถึงหน้าบ้านแล้ว7 วันไม่ถึงบ้านเลยลูก
โอ้ยใช่
โอ้โหแย่งกันชงเลยเหรอแย่งกันชงเลยเหรอแย่งกันชงเลยเหรอ แล้วพ่อจะหาตรงไหนนะลูก
โอเคครับโยมขอบคุณมากครับ
โอ้สบายฮะ ถึงเวลาจริงเราไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับคุณมาสวัสดีนายฝรั่งครับ
นอนหลับอยู่เฮ้ยนอนนวดอยู่ไปเลยจากในสุดขวามือ
อ้าวสวัสดี เจอกัน ที่ไหนฮะ สวัสดีนายฝรั่ง
เบียร์
สู้ๆนะพี่
โอ้โหสบายมากเลยพี่โอ้โห กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยใครเนี่ย กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แรกๆก็นวดอยู่ดีๆไอ้เหี้ยมาจับตูดกูว่าเอ้ย น้องๆมาจับตูดได้ไง โอ้
โอ้ย ถ้าเบอร์นี้จับตูดเนี่ย เผลอพลิกมามีนะมีเลยเมื่อกี้มีกระใสเลยล่ะ
โดนล็อกกุญแจมือเลย
เฮ้ยมีอะไรช่วยบอกเลย
นัดอะไรกันนะ
ได้ love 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 เธอ love love สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อโดมี่เด็กสุดในกลุ่มน่ารักที่สุดในกลุ่มด้วยใช่ไหมใช่ไหม
โยเพลง
เอาอะไรนะให้ทำอะไรนะให้ทำอะไรนะ ทุกคนครับ อะไร บุกลุกไม่พอยังขโมยของคนอื่นเขากินอีก
ฟังเหตุผลก่อนจริงๆแล้วเนี่ยฉันคือ พ่อของพวกแก
เปิดไมค์ให้พี่อ้าหน่อย
ไม่เหมือนนักร้องเลยค่ะ เหมือน CEO ที่กำลังจะมาซื้อ Impact ซะมากกว่า
It's your TJ boy right สุดยอดเลย
แต่งตัวมารับซองอ่ะ
เฮ้ยซองอยู่ไหนพี่แอม
อยู่ที่รถ
ซองอยู่ที่รถ ไหนคุณเปิดคุยได้ฮะ driver ครับไดเวอร์เลยครับ driver นี่ นี่ครับคุณดีเจ
ขับไปสักพักพอเปิดไม่มี
อ่ะคุณปู่ เขาดี
ไม่มีเลย
จะไปงานแล้วใช่ไหมฮะ นี่กระจกแต่งหน้าตรงนี้นี่ คุณดูก่อนเฮ้ยความพร้อมคุณจ่ายแค่1.9 ล้านวันนี้คุณออกรถป้ายแดงคุณกลับบ้านได้เลยครับ
กระแทก
กลับบ้านได้เลยครับกลับบ้านได้เลยครับ เจ็บนะครับเมื่อกี้เจ็บนะครับ ผมเป็นเซลล์ผมอดทน
พรุ่งนี้ก็สามารถลองรถกันได้อีกเนาะ
ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวนี้มาบ่าย 3 นาทีเดี๋ยวผมพาวนสักรอบนึง ให้คุณดีเจลองดู คุณดีลองดูครับ
แล้วเซลถือหมอนน่ารักมาก
ได้ฮะเซล
อันนี้แถมหมอน
อันนี้ของเจ้าของคนครูเขาครับเราก็ถือก็ติดหมอนเน่าใช่ครับใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันสวัสดีค่ะ คุณโอ๊ตค่ะ
ขายของเก่งไหมฮะ
สุดยอดค่ะเราไม่ได้กลับดึกเพราะเลิกซ้อมคอนเสิร์ตนะคะ
เพราะขายรถ
ใช่ขายรถ
ใช่ครับแต่ว่าถือว่าเราปิดจ็อบแล้วฮะเมื่อกี้คุณทีเจดูเคิร์ม ดูเคิร์ม
รอดูกันอีกทีนะคะ
ครับผมเดี๋ยวบอส
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ 99 บวก
เศรษฐีใหม่เนี่ยกูเล่นมุกนี้กูอยากรอเล่นมุกนี้นี่แหละ
คือคนมันขยันเนาะคนมันขยันมันก็มีผลตอบแทน ของการคนทำงานหนัก
สวัสดีครับกลับมานะโอ๊ตแต่งหญิงนะ
รถแต่งหญิงเหรอนี่แต่งหญิงด้วยสัตว์
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
กลับมา
โอ้สโนไวท์
แอมไปแล้ว
ดีใจมาคุยกับตอนไหนตอนไหนตอนไหน โอ้มีความสุขอะ
แล้วอิ่มเอมนะคะไปดูกีฬาแกมมี่อ่ะ
ใช่ก็น่าก
เนี่ยกลับมาโควิดแดดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่สโนไวท์กูคือโป่งหินเหล็กไฟโป่งหินเหล็กไฟ กูคือโป่งหินเหล็กไฟ
หรือสั้นจะน่ารักกว่าโอ๊ต
อันนี้ครูลิลลี่เลย ครูลิลลี่เลย ไอ้เหี้ยพี่แหม่มสุริวิภา
สวัสดีค่ะ พวกเรา
บอกเลยว่าไม่มีพี่ดีเจนี่ไม่มีคอน4EVE นะ
เฮ้ยไม่จริงโห
คือพี่ดีเจนี่คือผู้บุกเบิกเลย
ตัวพ่อแต่หน้าแม่ กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ขอเชิญติดตามได้ณบัดนี้
ตายห่าแล้ว หรือจริงๆฉันปวดขี้กันแน่ แต่ไม่ได้นะ ฉันยังจะตายไม่ได้ ถนนพระรามสองยังไม่เสร็จเลยอะ แล้วอีกอย่างเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ยังไม่ได้ พวกเธอ ฉันสวยไหม ขอโทษนะ ตอแหลค่ะตอแหลค่ะ ดูยังไงก็พี่หนูแหม่มค่ะ นี่เมื่อไม่มีใครอยู่ ฉันก็ถือวิสาสะทานเลยแล้วกันเนาะ
ใครมันนอนในบ้านคนอื่นแบบนี้วะ เอาลงมานิดนึง เอาขึ้นไปนิดนึงขึ้น
ทำนองโรแมนติกมา
พอแล้ว
โอ้ยขยันพูด แล้วกูหลับจริงด้วย
แล้วแอปเปิลอาบยาพิษนี่เหรอคะ
จริงสร้างมีเดียก็ยังติดเลย ทำฟันที่ไหนมา
ให้เอาแก7 คนมารวมกันเนี่ย
ชลากร
คนนั้นใช่ไหม ก็คนเดียวกับให้กูแต่งตัวแบบนี้นี่แหละก็คนเดียวกับให้กูแต่งตัวแบบนี้นี่แหละ
น้าไม่อาย หน้าด้าน หน้าทน หน้าหมาหน้าเกลียดครับ
โห แอปเปิลคำเดียวนะเนี่ย เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ฉันเนี่ย คือพ่อของพวกแกเอง ไอ้ไม้นี่ก็ใส่ยากเลยเธอตั้งใจฟังดีๆ I am your father เงียบเงียบ บ้านของพวกเรารวยมากนะลูก
แค่ไหนอะแค่ไหนอะ
2-3 เดือนนี้ไม่ได้ดูข่าวว่าพลอยก็ซื้อหุ้นเลยลูก พ่อสัญญานะ ว่าถ้าลูกๆกลับไปอยู่บ้านกับพ่อรับไปเลย คนละ100 ล้าน
และแล้วคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้รู้ความจริงที่เก็บซ่อนมานาน
ทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี้บอกให้ป๊าป๊าไม่ดื้อแล้วก็ไม่เอาแงนะคะ Sugar Daddy หมดใจลอยจะตายขอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อฉันฟังหน่อย
และนี่คือพ่อของพวกเราพี่โอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
เท้าความก่อนนะครับ ตอน 4EVE ติดต่อมาดีใจมากๆ จนวันซ้อมวันแรก ถึงเพิ่งรู้ว่าต้องแต่งหญิงนะครับ ถึงเพิ่งรู้ว่าต้องแต่งหญิงนะครับ ไม่ต้องแท็กมานะครับ
แต่ก็น่ารักดีคนชอบ Snow White เวอร์นี้ไหมคะ ข้างหน้าซินโดเรลล่านะคะอ๋อใช่รองเท้าแก้วปะ
แปลกนะครับ ทุกคนชอบแต่พี่ไม่ชอบ เสียงตบมือกำลังใจกับสาวๆทุกคนด้วยนะครับ โอ้ อยากดูแลแบบที่คุณไม่เข้าใจมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คุณไม่เข้าใจฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น Miss Everything ให้ เธอ
เราทำได้มันเธอมันสักมันก็แจ้งเตือนแต่ข้อความที่สะเทือนไปหัวใจเลยนะ
เราอาจจะทำตัวไม่ดีด้วย แต่ว่าเขาก็ยังรักเรา
คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ดูน้อยนะสำหรับเธอ แต่มันมากมายสำหรับฉัน
ชอบ4EVE ไหมคะ
แล้วก็ วันนี้เป็น ครั้งแรกที่บ้านมากันหมดนะคะปกติคุณพ่อจะแบบขี้อายเขาจะไม่ค่อยมาอะไรอย่างนี้
รักทุกคนนะคะ และที่สำคัญมากๆนะคะทุกคน หนูขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่ว่ามันเป็นกำลังใจจริงๆ
ใช่
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ยังไม่เห็นหน้าเลย และนี่นะคะคือชลากร ประธานค่ายพวกเราเอง สวัสดีค่ะ
ขอบคุณฟ้าด้วยนะคะ
ใส่เสื้อคู่ลูกสาว เรามีอีกหนึ่งเพลงที่อยากให้ทุกคนช่วยกันร้อง ถ้ารักเราให้ร้องดังๆนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
สัญญา วันนี้เป็นวัน
กลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคน Take care นะบ๊ายบาย
ยอดเยี่ยมครับเรียบร้อยครับคอนเสิร์ต 4EVE นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับในการที่แต่งหญิงอีกแล้วอีกแล้วอีกเล่านะครับก็happy happy เห็นทุกคนมีความสุขก็ยอดเยี่ยมนะครับจบ vlog นี้ใครอยากตามไปดูทำอะไร หรือว่าอยากให้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโคตรคูลนะครับจะได้โตไปด้วยกันตอนนี้ 3 ล้าน sub แล้วอยากถึงสัก 4 ล้าน 5 ล้านนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ชาวเน็ตที่น่ารักทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับว้าว